ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ รถไฟมาจอดเฮียงกัน สองขบวน ธรรมดาสิบ่มีรถไฟ มาจอดเฮียงกันเลย สีแดงมันสิมันสิ มาตีห้าห้าห้าสิบ เดี๋ยวต้องดูป้ายก่อน ดูป้ายว่าขบวนใดสิออก ตีห้าสามสิบ สปัวสอง หมายเลขสอง แต่ว่าคนคือบ่ขึ้นล่ะ นี่ไงเขาจอดไว้ จอดเฮี้ยงกันไว้ แต่ว่าสองคนนี่คือบ่ขึ้นนั่นดอก ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่เราก็ไปก่อนนะคะ Goedemorgen จ่ายเงินก่อน นั่งวางใดดีค่อย ขบวนแดงๆนี่มัน แต่เก่ามันสิมา อันเดี๋ยวมันก็บอกเวลาไว้จ้ะ ตีห้าห้าสิบสาม โอ้ขอยลืมมีประตูอยู่ข้างนี้ นั่งวางใดนั่งวางนี่ล่ะ เกิดอะไรขึ้นมันมีประตูสองประตูอยู่ใกล้ๆกัน จะได้เล่นเอา กระเป๋าก็ขาดขาดแต่อีโต้นอีโตน พี่น้องเลย กระเป๋าค่อยขาด น่าสงสาร ทำงานงอกงอก เฮ้ยผู้ใดก็เลี้ยวเบิ่งแต่หน้าข่อยมันเป็นหยังพากันเบิ่งข่อย คนทำงานบ่อย ข่อยก็ทำงานคือเจ้านั่นล่ะอย่าสิเบิ่งข่อยเถอะ มีแต่ผู้ชายอะนะ มีแต่ผู้ชาย มีแม่หญิงคนเดียว นี่ล่ะข่อยเผื่อเวลาเผื่อจั่งซี้ล่ะเพราะว่าเรามารถสาธารณะ เราบ่รู้ว่าเหตุการณ์ล่วงหน้ามันเป็นจั่งใด ทุกที่จะไม่มีรถขบวนมาจอดไว้จั่งซี้นะ บัดนี้เขามาจอดไว้ แสดงว่า เขาเอิ้นหยัง Winterswijk ไปทางนั้นบ่รถบ่มีรถแล่น เพราะว่าเขาเอารถขบวนนี้มาไว้นี่แล้ว เขาไม่วิ่ง ทางนั้นบ่แล่นบ่วิ่ง โรงเรียนเด็กน้อยปิดเทอมแล้วติ มันสิแม่นเด็กน้อยปิดเทอมแล้ว แล้วคนงานล่ะ คนทำงานมันก็มีคนอยู่ทางพู้น ก็ไม่รู้ค่ะ พวกเราเป็นผู้โดยสารซื่อๆ บ่แม่นผู้บริหาร เป็นผู้โดยสารรถไฟ รถไฟอย่างสวยแต่ไม่มีห้องน้ำนะ บ่มีห้องน้ำเด้อค่ะเด้อ เจ็บท้องปวดท้ายขึ้นมาบ่มีห้องน้ำเด้อ ลืมรูดซิป รูดซิป รูดซิป เดี๋ยวบัตรหาย บัตรจ่ายรถไฟหาย ว่างขอว่างแป๊บหนึ่ง อ่า คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว อีกห้านาทีค่ะ จั่งซี้ล่ะ ข้อยเผื่อเวลาเพราะข้อยบ่อยากแล่น บอกอ้ายฝรั่งตื่นไปส่งข้อยเดี๋ยวนี้หั้นดอก ข้อยบ่แล่นหั้นดอก ข้อยให้มีเวลาจักห้านาทีหกนาทีย่างเล่นมานี่ ใกล้จะได้หยุดแล้ว สองอาทิตย์หยุด ลาเติมสองมื้อ สองอาทิตย์อีกสองวัน บ่อยากไปปิด บ่อยากเป็นคนปิดงาน ฝรั่ง ไปค่ะ กลับบ้านกัน เนี่ย ขบวนรถสีแดงแดงนี่ล่ะประตูมันบ่เปิด ก็ไปนั่งต่อหน้านำเขาพู้นนั่ง พ่อใหญ่นั่นเลาเช็กอิหยังเลา ประตูบ่เปิด อ๋อ ช่องนั้นเป็นช่องเปิดประตูกุญแจ ลากข้อยไปอีกสถานีหนึ่ง มันเป็นนั่น มันจะเป็น ห้องเครื่องข้อยแล่นมาบ่ทันน่ะเห็นบ่ ข้อยไปนั่งต่อหน้านำเขา ประตูบ่เปิด ข้อยก็มาแล่นมาเนี่ยห้องเครื่อง ห้องเครื่องมันสิมีประตูสองประตูให้กด มันก็เปิดช้าช้าซะ สั่วสิแล่นมาฮอดหว่างนี้ ว่าสิมาออกปล่อง แล่นมาฮอด <laughs> บ่ทันจ้อย รถออกก่อน รถออกก่อนก็ลากข้อยไปพู้นสถานีต่อไป อืม ยายสาวน้อย สาวน้อยเฮ็ดงาน เห็นซุมื้อ ถ้าเห็นซุมื้อถ้าข้อยมา ทำงาน แต่เช้าข้อยจะเห็นเลา
Kan je hier willen zitten? Gewoon hier. Terecht.
สาวส่ำน้อย เขาเจ้าปิดเทอมมาพากันไปเที่ยว ไปค่ะ เจอกันใหม่ที่สถานีต่อไป